จังหวัดร้อยเอ็ด ลุ้นเฮอีก ชาวบ้านแต่งขันธ์ 5 ธูปเทียน ป่าวสักเค ขอเลขเด็ด จากปลาช่อนทอง งวดที่แล้วลุงวัย 58 ปี มีเฮ 1 ใบ เท่ากับ 6 ล้านบาท เมื่อเวลา 17:30 น. ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าชาวบ้านทั้งชายหญิงในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านได้ทยอยนำขันธ์ 5 ดอกไม้ธูปเทียนมาขอเลขเด็ด งวดในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 จากปลาช่อนสีทองเหลืองอร่าม บางคณะก็เพิ่มการเป่าสักเค อัญเชิญเทวดาลงมาเพื่อพิธีกรรมในการขอหวยขอเบอร์ จะได้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความแม่นยำในหวยลอตเตอรี่มากขึ้น บางคนเห็นตัวเลข 58 บนหัวปลาช่อนทอง ท้าวความหลังเรื่องปลาช่อนทองให้โชคใหญ่ ลุงวัย 58 ปี ชาวอำเภอโพนทองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หมายเลข 361807 เท่ากับ 6 ล้าน จากการดลใจศรัทธาคำโบราณที่ว่าไว้ พบของเผือก เช่น ช้างเผือก ควายเผือก งูเผือก ปลาเผือก เชื่อว่าเป็นสิ่งนำโชค จึงซื้อลอตเตอรี่ตรงกับเลขบ้านคุณยายวัย 67 ปี คือบ้านเลขที่ 207 หมู่ที่ 10 ตำบลคำนาดี คุณลุงจึงเป็นผู้โชคดีรับ 6 ล้านค่ะ ส่วนงวดนี้คุณยายวัย 67 ปี เจ้าของปลาช่อนทองได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ฝันคืนต่องวดดังนี้ ฝันว่าเหมือนปลาช่อนทองมานอนเคียงข้าง ในฝันดูๆ บางครั้งก็เหมือนกระบอกน้ำสีเหลือง น้ำหนักปลาช่อนทอง 1 กิโลกรัม 1 ขีดนะงวดนี้ ในสำคัญเสี่ยงโชคดู เผื่อที่จะมีเฮ News24 สถานีประชาชน สุเทพ ลอยแก้ว ภาพข่าว สุกันวลี สุวรรณ รายงาน